กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยขมิ้นชันตาบีจีซื้อกันหรือยังคุณผู้ชมนะคะอารีบซื้อนะคะหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบนะคะ ราคาเต็มห้ากระปุก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทไม่ขายขายเพียง หนึ่งพัน บาทถ้วน ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะฮะทำไมเราต้องกินกระชายขาวตาบีจีเพราะกระชายขาวจะช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอแล้วก็โรคภัยต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะภูมิพงภูมิแพ้กระชายขาวตัวนี้กินวันละเม็ดคุณผู้ชมหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลนะ กินกระชายขาวกันไว้คุณผู้ชมแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขายังใส่สารสกัดจากมะขามป้อมด้วยวิตามินซีสูงนะฮะอ่ะรีบซื้อกันนะคุณผู้ชมนะฮะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะคะ มากันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะอีกหนึ่งข่าวเลยทีเดียวนะคะสำหรับข่าวนี้เลยนะคะเมญ่าซันซันนะคะเมญ่าซันซันเธอไม่ได้ตำแหน่งรองมิสยูนิเวิร์สนะคะแล้วก็เธอไปได้ตำแหน่งนะคะ คว้าตำแหน่งนะมิสฟ้าบุลเลอร์หรือฟาเบเลตนะคะ International สองพันยี่สิบสามนะคะจบไปกันแล้วสำหรับเวทีฟ้าบุลเลอร์หรือฟาเบเลตนะคะ International นะคะสำหรับคนที่คว้าไปก็คือลิกะคิโนชิตะนะคะไม่ใช่อุนจิคารุอึนะคะนิกะคิโรชิตะนะคะจากประเทศญี่ปุ่นนะคะอย่างไรก็ดีนะคะก็มีคนมาชื่นชมน้องเมญ่านะคะว่าทำผลงานไว้ดีๆมากๆนะคะด้วยความมั่นมั่นของตัวเธอด้วยเช่นเดียวกันนอกจากการแข่งขันจะมีช่วงตอบคำถามเดี๋ยวเราไปลองดูนะคะว่าเมญ่าเนี่ยจะตอบคำถามได้ดีมากน้อยขนาดไหนค่ะ
คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่คุณตายจากโลกใบนี้ไปแล้ว และมันจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบันหรือไม่อย่างไร
เอ่อได้อีกแล้วนะคะคำถามอะไรแบบนี้ ค่ะสำหรับเมย่าเมย่าก็ไม่สามารถรู้ได้นะเพราะเมย่ายังไม่เคยตายเลยอะ ว่าเราจะไปไหน เมย่าเพียงแค่โฟกัสปัจจุบันว่าเมย่าจะทำปัจจุบันของเมย่าให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากกินอะไรกิน อยากทำอะไรทำอยากประกวดก็ประกวด เนี่ยคือสิ่งที่เมย่ารู้สึกว่าเมย่าโฟกัสมากที่สุด ถ้าตายจริงๆไม่เคยตาย แต่ถ้าตายไม่อะเคยขอบคุณค่ะ
Okay, the tra- translator.
Let's hear the translation.
พี่แปลตามที่หนูพูดเลยค่ะ
Yeah. So I do not know what it's like.
ค่ะนะคะเธอไม่เคยตายนะคะ จะบอกเธอตายไหมไหมเธอเคยใช่ไหม เคยตายไหม ตอนลงทิฟฟานี่นะคะ <laughs> ตอนลงทิฟฟานี่นะคะ ก็โอ้โหเมญ่าซันซันนะคะเป็นสาวสวยเปรี้ยวเยี่ยวราดนะคะจากนครศรีธรรมราชนะคะจบนาฏศิลป์นะคะจากนครนะคะเออนะคะ เออเออเออสวยมากผมผมนะคะอันนี้ผมจริงใช่ไหมคะ ผมจริงหรือแฮคะ ผมจริงนะเอ อนะคะเออเออนะคะได้ตำแหน่งรองนะคะ รองนะคะเออนะคะ ก็นะคะก็มีบางคนก็บอกว่ากระแสคุณไบอันเนี่ยคิดผิดไหมที่ไปให้ ไม่ให้เวียดนามจับมือเพราะคนที่ดูสวยมากก็เป็นเวียดนามน่าจะช่วยกันดันเพราะว่าเวทีนี้เนี่ยยังสามารถไปอีกได้ไกลน่าจะ อะไรว่าเขาบอกว่ายืดฐานคนดูให้อีกนะคะอืมนะคะก็ไม่ทราบค่ะว่าไม่ไม่ค่อยได้ดูของไบอันเลยนะคะเมย่าเริ่มจับมือแล้วนะคะเริ่มอะไรแปลกๆมาแล้วนะคะอ่ะมากันต่อเลยนะคะสำหรับ Miss Earth นะคะหลายคนบอกว่าพี่เต๋าทำไมเชียร์ Miss Earth เพราะเดี๋ยว Miss Earth มันจะขึ้น Grand Slam แล้วนะคะเดี๋ยว Miss Earth มันจะขึ้น Grand Slam แล้วเพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยเจ้าพงเจ้าภาพเริ่มจัดในฮอเจ้าของงานเริ่มจัดในฮอแล้วนะคะแล้วก็มีกรรมการด้วยนะคะเริ่มแล้วนะคะคอล่านะคะกับงานเดินพรมฟ้านะคะ Miss Earth สองพันยี่สิบสามนะคะมาอัปเดตข่าวคราวกันอีกหนึ่งเวทีที่น่าสนใจสำหรับ Miss Earth สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นที่ประเทศเวียดนามนะคะโดยมีตัวแทนประเทศไทยเนี่ยอย่างน้องคอล่านะคะไปแข่งขันสำหรับล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นงานพรมฟ้านะถ่ายทอดสดนะคะเป็นการ Opening House ใช่ไหม Opera House ขออภัยค่ะ Opera House ในเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามนะคุณผู้ชมนะคะก็เธอก็ยังอยู่ในโพลอยู่นะคะอยู่ในโพลผมแอบคล้ายๆเมย่าอยู่นะคะเออนะคะไทยแลนด์นะคะก็นี่แหละค่ะก็นี่แหละค่ะโอ้โหแม่นี่แม่นี่ใครอ่ะ อย่าบอกว่าเจ้าภาพ อันนี้เบนีใช่ไหมคะเออนะเอาอันนี้ก็ อันนี้ก็จมูกไม่ได้ทำนะคะเออนะคะ เออนะคะแต่สวยค่ะนะคะจมูกนี่สูงไปนิดนึงลูกเอาลงอีกนิดนึงนะลูกนะจมูกนะคะเอออันนี้ใครคะอันนี้สวยเชียว อันนี้ประเทศอะไรเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์สวยนะคะรู้สึกว่าจะเป็นตัวเต็งด้วยนะคะเนเธอร์แลนด์นะคะเออนะคะมิสเอิร์ธจริงๆเขาก็มีคนสวยประกวดเยอะ อันนี้ประเทศอะไรคะเมียนมาเหรอ คนนั้นหรือเปล่า เมียนมาเออนะคะเออเออเดี๋ยวพี่ต้องไปดูนะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี้นะคะนี่สวยจ้ะประเทศอะไรเนี่ย ฟิลิปปินส์สวยจ้ะ ฟิลิปปินส์สวยจ้ะนะคะ อันนี้มาสมัครงานนะคะประเทศอะไรคะ อันนี้ประเทศอัลเบเนียนะคะเขาสวยใช้ได้อยู่นะเออชุดนะคะเออเสริมฟองน้ำสุดฤทธิ์นะคะ เออก็สวยหลายคนอยู่ ก็สวยเยอะอยู่มิสเอิร์ธอ่ะนะคะเขาประกวดเยอะนะคะมิสเอิร์ธเนี่ยนะคะ อ่ะไทยแลนด์มงอีกแล้วน้องน็อตนะคะธีรพัฒน์คว้า MisterTourismWorld สองพันยี่สิบสาม มาอัปเดตสำหรับเวทีผู้ชายก็ขอแสดงความยินดีกับน็อตนะคะธีรพัฒน์นะคะผู้เข้าประกวดจากประเทศไทยนะคะก็คว้ารางวัลชนะเลิศนะคะมิสทัวริสเอ่อมิสว่ะ MisterTourismWorld นะคะมิสนี่มันผู้หญิงนะคะชะนีประกวดนะคะอันนี้มิสเตอร์นะคะ รองสี่ได้แก่เวเนซุเอลารองสามเวียดนามรองสองโดอ่า โดมินิกันรองหนึ่งฟิลิปปินส์แล้วก็ที่หนึ่งประเทศไทยค่ะนะคะก็เป็นไปตามคาดหมายนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็น็อตเนี่ยยังคว้ามาอีกหลากหลายรางวัลนะ Best Swimming นะคะ Swimming Suit นะคะ Best นะอะไรอะ Physique เหรอรางวัลเรือนร่างเหรอเออนะคะแล้วก็รองหนึ่งชุดประจำชาติรองหนึ่งนะคะ Talent รองสอง Popular Vote นะคะอืมนะคะหุ่นดีนะคะหุ่นดีนะคะ เออก็สู้กับฝรั่งฝรั่งได้ว่าตัวใหญ่นะคะคนเหนือเป็นเหมือนจะอยู่ดอยอยู่อะไรสักอย่างเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเก่งด้วยนี่นะคะอ่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับน้องน็อตด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยกระชายขาวตาบีจีซื้อกันหรือยังหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบบาทซื้อห้ากระปุก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ไม่ขายขายเพียง หนึ่งพัน บาทถ้วน ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะคุณโทรหา call center ของเราเป็นหวัดคัดจมูกเป็นโรคต่างๆไม่สบายบ่อยลองกินกระชายขาวตา บี จี ตัวนี้นี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างนึกถึงสิ่งดีๆนึกถึงกระชายขาวตา บี จี
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ